สวัสดีครับ คลิปนี้สำหรับท่านใดที่มีปัญหาเลี้ยงวัวในล็อกนั้น หรือในคอกนั้นน่ะ กินดีสุขภาพดีแต่อ้วนไม่สม่ำเสมอกันเนี่ยอาจจะเป็นเพราะปัจจัยนี้ก็ได้นะครับ ไปชมกันเลยนะครับว่าเป็นเพราะอะไรนะครับ โดยผมเชื่อว่าเป็นด้วย อาหารสารอาหารของวัวขุนนะครับ ผมจะยกตัวอย่าง ผมจะเอา อาหารจำนวน ยี่สิบ โลนะครับ ผมย่อมาเหลือ ยี่สิบ โลนะครับ จากการผสมต่อหนึ่งครั้ง สองพัน กิโลนะครับ อาหารผสมต่อหนึ่งครั้งต่อ สองพัน กิโลเนี่ย ก็จะมีพวกยูเรียอะไรเนี่ย ใคร อยากทราบรายละเอียดว่ามีอะไรเท่าไหร่เท่าไหร่ ผมลงไว้เมื่อในคลิปที่แล้วนะครับ ว่ามีตัวพรีมิกเท่าไหร่ ตัววิตามินแต่ละอย่างเท่าไหร่เท่าไหร่ เพื่อนๆลองไปรับชมนะครับ แต่ในคลิปนี้ผมจะสาธิตดูว่าเนี่ย ถ้าสมมุติเราผสมอาหาร สองพัน กิโลนะครับ เราจะใช้พวกนี้ประมาณอย่างละอย่างละนิดอย่างละหน่อยนะครับ ผมตีว่าผมจะเฉลี่ยว่า สองพัน กิโลเนี่ยจะใส่พวกเนี้ยแต่วิตามินแต่ละอย่างเนี่ยอย่างละห้ากิโล ห้ากิโลนะครับ ผมย่อมาเนี่ยแบบเนี้ยผมจะใช้อย่างละกำมือนะครับอ่า อ่านะครับ ผมจะใช้อย่างละกำมือนะครับ มันจะมีกำมะถันมี เกลือแร่นะครับ มีพวกวิตามิน มีสารเร่งเนื้อแบบถูกกฎหมายนะครับ อ่า ผมยกตัวอย่างให้ท่านดู สมมุติว่าเราผสมเสร็จแล้วอ่ะ มันจะได้ สมมุติว่าจะได้ หกสิบกระสอบนะครับ กระสอบละสามสิบโลเนี่ย สองพัน กิโลเนี่ย จะได้ประมาณหกสิบกระสอบ ท่านเนี่ย สมมุติว่าท่านมีวัวประมาณ ห้าล็อกใช่ไหมครับ ห้าล็อกเนี่ย ท่านจะต้องให้วัวล็อกละ สิบห้าลูก เอ้ย ล็อกละประมาณสิบสองลูกใช่ไหมครับ วัวหกล็อก ไอ้วัวห้าล็อกเนี่ยได้หกสิบลูก ท่านจะให้ล็อกละสิบสองลูก สิบสองลูก สิบสองลูกอ่ะ จริงไหมครับ แต่ผมบอกได้เลยนะครับ ว่าเป็น ความคิดที่ผิดนะครับ อ่า ผิดได้อย่างไร คุณคิดว่า อาหารที่ออกมาแต่ละลูกละลูกละลูกเนี่ย สมมุตินะครับ อ่า ลองมาดูใกล้ๆนะครับ ลองมาดูใกล้ๆนะครับ อ่า สมมุติว่าการผสม การผสมเนี่ย สองตันนะครับ ตีว่ามันเป็นสองตันนะครับ แต่ละลูกละลูกเนี่ยคุณคิดว่าพวกวิตามินแร่ธาตุแต่ละอย่างละอย่างเนี่ย จะอยู่กระสอบไหนกระสอบไหนบ้างอ่าท่านเคยลองเทอาหารดูไหมครับ ก็บางทีกระสอบนั้นอ่ะอาจจะมันเยอะ บางทีก็มีแต่ลำก็มีแล้วท่านมั่นใจได้ไงล่ะครับว่าอาหารแต่ละลูกละลูกเนี่ยมันจะมีพวกวิตามินแร่ธาตุในเนี่ย ไปให้ท่านครบ มันไม่เหมือนการทำกับข้าวนะครับที่เวลาเราใส่ รสดีชูรสอะไรเนี่ยมันจะละลายแล้วเราตักขายแต่ละถุงหรือว่าเอาไปให้เพื่อนบ้านแต่ละถุงละถุงเนี่ยมันจะอร่อยเหมือนกัน คุณคิดดูดิครับอ่าสมมุติว่าเนี่ยอ่าคุณดูนะครับ ตัวตัววิตามินตัวนี้นะครับอ่าคุณคิดดูมัน มันหนักเหมือน หินฝุ่นหรือปูนอะไรประมาณเนี้ยในกรณีที่เราเทลงไปนะครับอ่า เทลงไปอ่ะของมันหนักอ่ะมันอาจจะอยู่ตรงนี้ก็ได้นะมันอาจจะอยู่ตรงนี้มันจะได้แต่ พวกกระสอบ ที่หนึ่งที่สองอะไรก็ได้แล้วในการจำหน่ายก็เหมือนกันนะครับคนที่จะมีปัญหาคือคนที่ซื้อทีละ ห้าลูกอะไรแบบเนี้ย อ่าเพื่อนไอ้คนข้างบ้านอ่ะอาจจะได้ของดีไปไอ้กระห้ากระสอบที่คุณแบ่งซื้อไปอาจจะไม่ได้ดีก็ได้นะครับเคล็ดลับนี่ก็คือสมมุติว่า เราผสมได้ครั้งหนึ่งเนี่ย หนึ่งพันกิโลนะครับอ่าหนึ่งพันหรือสองพันกิโลเนี่ยคุณจะต้องให้วัวยี่สิบตัวล็อกที่หนึ่งกินล็อกเดียวนะครับไม่ใช่ว่าแบ่งล็อกละห้าละห้าหรือแบ่งล็อกละสิบละสิบนะครับมันจะไม่เห็นผลที่ชัดเจนนะครับ เพราะว่าการผสมหนึ่งครั้งเนี่ยสมมุติว่าได้กี่กระสอบไม่รู้อ่ะผมไม่แน่ใจว่าได้กี่กระสอบต่อการผสมครั้งหนึ่งบางทีอาจจะใส่ห้าบ้างสิบบ้างไอ้ห้าสิบโลบ้างสี่สิบโลบ้างแล้วแต่นะครับแต่ผมจะบอกเคล็ดลับวิธีหนึ่งการผสมอาหารหนึ่งครั้งจะได้กี่ลูกไม่รู้คุณจะต้องเอาอาหารโม่นั้นเนี่ยให้วัวคอกนั้นกินคอกเดียวไม่สามารถ แบ่งออกกัน คอกละห้าละห้าละห้าหรือคอกละเจ็ดเจ็ดเจ็ดแบบเนี้ย คุณไม่สามารถรู้ได้เลยนะครับว่าไอ้สิ่งของพวกเนี้ย จะอยู่ถุงไหน อ่าผมลองวิธีนี้เมื่อประมาณ สามสี่ เดือนที่ผ่านมาเห็นผลชัดเจนมากหวังว่าเพื่อนๆท่านใดที่มีปัญหา แบบนี้นะครับในการผสมอาหารกินเองนะครับแล้วก็เกิดอาการแบบเราแบ่ง อาหารเป็นล็อกละ สามลูกสามลูกสามลูกหรือล็อกละห้าลูกละห้าลูกอะไรอ่ะแบบบางทีคนมันเกิดอาการขี้เกียจผสมอาหารนะเนาะบางทีอยากวันหนึ่งอยากผสมแค่โม่เดียวแล้วก็แบ่งกันกิน คอกละเจ็ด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 หรือว่าคอกละอะไรก็ช่างนะครับมันจะไม่เห็นผลนะครับผมแนะนำให้ว่าการผสมหนึ่งครั้งอ่ะเราจะต้องให้วัวคอกนั้นกินทั้งคอกไปเลยเหมือนผมนะเวลานี้ที่ผมทำอาหารให้กับวัวสมาชิกผมนะผมทำอาหารต่อหนึ่งครั้งต่อหนึ่งโม่เนี่ยผม จะให้วัวคอกนี้กินทั้งคอกโดยการผสมของผมเนี่ยนะครับ จะผสมออกหนึ่ง หนึ่งพันกิโล ลูกละสามสิบกิโลนะครับ ผมก็จะให้สามสิบลูกของคอก สมมุติป้าแย้มนะครับ อ่าป้าแย้มโม่นี้ ลุงแดงก็ก็ต้องเป็นอีกโม่หนึ่งไม่ใช่ว่าลุงแดงกับป้าแย้มเนี่ยจะแยกหนึ่งโม่เนี่ยต่อแบ่งกันเนี่ยไม่ได้นะครับ เพราะว่าเราไม่สามารถรู้ได้เลยว่าตัววิตามินอ่ะ ตัวไหนอ่ะ มันอยู่ถุงไหนถุงไหน มันไม่ ละลายได้เหมือนน้ำตาลชูรสรสดีเหมือนเราทำกับข้าว ขายหรอกนะครับ มันไม่เหมือนกันนะครับ มันหนักนะครับ ความหนักของมันเนี่ยผมเชื่อว่ามันจะต้องอยู่ด้านล่าง หรือว่ามันจะอยู่ตรงไหนเราไม่สามารถพูดได้ ผมเชื่อว่าไม่มีใครพิสูจน์ได้ซ้ำว่ามันจะอยู่ตรงไหน ต่อให้เครื่องดีขนาดไหนก็ช่างมันไม่มีทาง พิสูจน์ได้นะครับ เราจะเชื่อได้ไงว่าอยู่ถุงไหนถุงไหน คุณเชื่อในสิ่งที่คุณไม่เห็นได้ไงอ่ะ คุณเชื่อในสิ่งที่คุณไม่เห็นได้หรือเปล่าอ่ะ ว่าคุณรับได้ไหมอ่ะว่าเวลาเราซื้ออาหารแยกเนี่ยไอ้วิตามินเนี่ยมันจะมาในถุงคุณครบ แต่ละลูกละลูกอะครับ อ่า ผมไม่มีอะไรที่ผมไม่เห็นกับตาเนี่ยผมไม่เชื่อ โดยเฉพาะทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ผมเนี่ยเวลาทำอาหารขายหรือว่าทำให้ลูกคอกสมาชิกแต่ละคอกละคอกหนึ่งครั้งต่อการผสมคือของคนนั้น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  ผมจะไม่แยก ให้ใครบ้านละสิบละสิบละสิบเพราะฉันเพราะมันจะไม่เห็นผลที่ชัดเจนนะครับ ผมหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์แก่ทุกท่านที่ขุนวัวและก็ทำอาหารกินเองนะครับ ผมสามารถอยู่ทองและเพจรู้รอบตอบโจทย์สวัสดีครับ แล้วพบกันคลิปหน้า สวัสดีครับ